ทักทายสวัสดีสมาชิกเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ เมื่อวานนี้เราก็ได้ลงไอ้ชุดแต้มแบบ สามตัว ของเราไปเป็นระยะสั้นกำลังเดินเลยนะครับเพื่อนๆสำหรับแต้มไปชนแต้มเด่นของเราจากสูตรหลังบ้านที่เราลงไปคลิปแรกก็คือ ไอ้สาม สี่ ห้า หก ก็จะได้ชุดตามนี้เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพามาดูไอ้เด่นบนแบบสองตัวกันอีก สักสูตรก่อนนะครับเพื่อนๆแล้วเราจะมาดูไอ้ชุด เต็มของเรากันอีกทีหนึ่ง ก่อนที่จะไปดูแนวทางเรามาฟังคำเตือนกันก่อนนะครับ เป็นแค่เพียงแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับเพราะว่าทุกๆแนวทางอาจจะมีเข้ามีหลุดก็ได้นะครับเพื่อนๆดังนั้นแล้วก็พิจารณาให้ดีก่อนที่จะนำไปใช้นะครับ ก็คือไอ้ชุดแบบเด่นแบบบนแบบสองตัวของเรานั้น <coughs> ที่เราลงไปที่เข้าในงวดที่แล้ว ก็จะเด่นอยู่ตามนี้นะเพื่อนๆก็คือชุดแรกที่เข้าก็คือไอ้ชุดนี้ก็คือสองสามแล้วก็ เก้าศูนย์ มันไม่ไอ้ ชุดนี้ไม่ไม่ชนกันก็มาจับเป็นคู่ชุดได้นะเพื่อนๆก็ได้แค่สี่คู่ชุดนะสำหรับชุดนี้น่าลุ้นน่าลุ้นมาก แล้วก็มาดูอีกสูตรที่เราแถมไปก็คือชุดนี้นะไอ้ก็คือระยะก็เดินมาเท่าๆกัน ยังไม่ได้หลุดยังไม่มีหลุดเลยถ้าเกิดว่าจะมาดูตัวเด่นจริงๆนี้ ก็มาชนอยู่ที่ เลขหนึ่งไอ้เลขเลขเลขสองของเรานะเพื่อนๆสำหรับชุดนี้ เลขสองของเรา อืม ถ้าเกิดว่าจะจับจริงๆระหว่างสอง เก้า สอง ศูนย์ สาม เก้า สาม ศูนย์ น่าจะเด่นอยู่ที่สอง เก้าและก็สอง ศูนย์นะเพื่อนๆสำหรับชุดนี้ ที่เด่น มามาดูอีกสูตรของเรากันว่าจะได้ตัวไหนกันแน่ ก็จะเป็น ไอ้เดี๋ยวอันนี้เราก็ลงไปไอ้สูตรนี้ ไอ้เข้าเข้านะงวดที่แล้วแต่สูตรนี้หลุดไปเขาไปลงล่างสำหรับชุดนี้ เขาไปลงล่าง ก็ ถ้าเกิดว่ามาพูดถึงตัวชนสำหรับไอ้ชุดตัวไอ้ตัวชนนี้ถ้าเกิดว่า เขาชนกันโอกาสมานี้ค่อนข้างที่จะสูงเลยนะครับถ้าเกิดว่าพูดถึงตัวชนแล้ว ก็น่าจะเป็นเลขแปดนะเพื่อนๆแล้วก็มาดูไอ้เมื่อกี้นี้ถ้าเกิดว่า สองและเก้า สองและศูนย์เป็นตัวเด่นจริงๆดังนั้นแล้วตัวที่สามก็คิดว่า ไม่น่าที่จะพ้นเลขแปดนะก็จะเป็น แปด สอง เก้า แปด สอง ศูนย์ หรือเปล่าตามนี้ เดี๋ยวยังไงมาว่ากันอีกทีหนึ่งมาดูไอ้ชุดเด่นของเรากันดีกว่าว่าจะได้ตัวไหนนั้นมามาดูแนวทางของเรา ชุดแรกนะเพื่อนๆ ผมจะเริ่มทำตั้งแต่งวดที่ออกไอ้ หกห้าห้ามาเลยนะ ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดเอาสิบเอ็ดงวดนี้แหละ ก็คือ แปดบวกหนึ่ง เป็นเก้าบวกสามได้เท่ากับ เก้าบวกสามได้สอง สอง สาม แปด บวกสองได้ศูนย์บวกสามก็ได้สาม ก็ได้เท่ากับ สาม และสี่ เก้าบวกสามได้สองและสาม สอง สาม ห้าบวกสามได้แปด แปด เก้า ห้า บวกสาม ได้เท่ากับแปด แปด เก้า หกบวกสามได้เก้า เก้า ศูนย์ เดี๋ยวแป๊บนึง แล้วก็ สามบวกสามได้หก แล้วก็เจ็ด เจ็ดบวกสามได้ศูนย์ แล้วก็หนึ่ง สามบวกสามเป็นหก หก เจ็ด หนึ่ง บวกสามเป็นสี่ เป็นสี่ และห้า ตำแหน่งที่เราใช้เดี๋ยวผมให้ดูนะเพื่อนๆ ก็คือ หลักหมื่นบวกหลักพันบวกสามคงที่ หมื่นพัน ก็คืออย่างนี้เห็นไหม แปดไอหนึ่งบวกแปดเป็นเก้าบวกสามคงที่ก็จะเป็นสอง สองและสามอันนี้ แปดบวกสองได้ศูนย์บวกสามก็ได้สามและสี่ เก้าบวกสาม เป็นสองและสามอย่างเงี้ยเห็นไหมเพื่อนก็ไล่ๆดูมามาดูตัวที่เข้ากันก็คือชุดแรก เข้าที่เลขสองนะเพื่อนๆก็ออกหกเก้าสองเข้าที่เลขสอง งวดต่อไปออกศูนย์สี่สี่เข้าที่เลขสี่ งวดต่อไปออกสองสองหนึ่งเข้าที่เลขสอง อันนี้แปดสี่สามเข้าที่เลขแปด อันนี้แปดหกสามเข้าที่เลขแปด อันนี้สองเก้าศูนย์เข้าสองตัว แล้วก็ เจ็ด เจ็ด เก้า เข้าที่เลขเจ็ด แล้วก็ เจ็ดศูนย์ศูนย์ เข้าที่เลขศูนย์ สามเจ็ดเจ็ด เข้าที่เลขเจ็ด อันนี้ แปด เก้าสี่เข้าที่เลขสี่มาดูงวดนี้ของเราจะได้ตัวไหน ก็คือแปด บวก หนึ่งบวกแปดเป็นเก้าบวกสาม ได้ครับชุดนี้แหละสองและสาม มาชน งวดนี้ผมรู้สึกว่าสอง สาม ผมคิดว่าถ้าเกิดใครซื้อไม่ติดสองและสามงวดนี้ โอกาสถูกค่อนข้างที่จะน้อยเลยนะครับเพื่อนๆสำหรับชุดสองและสามชุดนี้เพื่อนๆจำคลิปแรกที่เราลงได้ไหมก็คืออี ชุด ที่ เดินเข้ามา ที่มาแปดและเก้าสำหรับชุดนี้ของเรามันจะเป็นชุดเด่นบนล่างนะเพื่อน งวดที่แล้วมาเข้าไอ้แปดและเก้างวดนี้ก็มาชนอยู่ที่สองและสามไม่รู้เขาจะมาบนหรือล่างสำหรับชุดนี้มันเป็นบนล่างนะเพื่อนเพราะว่าบนบนก็เด่นที่สองและสามล่างก็เด่นอยู่ที่สองและสาม ดังนั้นแล้วเพื่อนๆก็พิจารณาดูจากสูตรเด่นของเรากันนะว่าจะได้เด่นตัวไหน มาอีกสูตรหนึ่งเรามาดูสำหรับเด่นบนล่างชุดนี้กันเลยไหนๆก็มา ชุดนี้แล้ว มันจะเป็นเด่นแบบอีชุดแบบสามตัวนะอันนี้ไม่รู้ว่าจะไปเด่นอยู่ที่ตัวไหนเรามาคัดเน้นหาตัวเด่นของเราดูว่าจะเป็นตัวไหนกันแน่อะ เอาตั้งแต่เริ่มตั้งแต่นี้เลยก็ได้นะเพื่อนก็คือ <coughs> อันนี้เราจะใช้ หลักแสนนะ หลักแสนบวกหลักหมื่นแล้วก็บวกด้วยหนึ่งคงที่ก็เจ็ด บวกหนึ่งเป็นแปดบวกหนึ่งก็เป็นเก้ากดเดินไปเลยครับสามตัว เก้า ศูนย์ หนึ่ง เรามาออกอยู่ที่เก้าหกสองศูนย์ศูนย์ก็มาที่เลขเก้านะเพื่อน ชุดนี้ อันนี้ สี่ บวกแปดเป็นสองบวกหนึ่งเป็นสามก็เดินแต้มไปสาม สี่ ห้า ก็มาออกอยู่ที่ ศูนย์ สี่ สี่ สาม สอง ก็มาเข้าสองตัวนะเพื่อนๆอันนี้บนล่างเลยนะ เข้าสามล่างเข้าที่สาม สอง แล้วก็ศูนย์ สี่ สี่ ก็เข้ามาสองตัวสำหรับชุดนี้มาทั้งบนทั้งล่าง แล้วก็งวดต่อไป แปด บวกหนึ่งเป็นเก้า ก็ใส่ไปเก้าศูนย์หนึ่ง เก้า ศูนย์ หนึ่ง มาออกอยู่ที่สอง สอง หนึ่งก็มาเข้าอยู่ที่เลขหนึ่งอยู่นะเพื่อนๆก็บนล่างบน อ่ะมันมันจะสลับหรือเปล่าเพื่อนๆมาดูกัน อันนี้แปด เก้า ศูนย์ก็ศูนย์ หนึ่ง สอง ก็ได้เท่ากับศูนย์ หนึ่ง สอง มาเข้าอยู่ที่เลขหนึ่งล่าง มันจะสลับกันมาหรือเปล่า มาดูงวดต่อไป ก็คือหก หกบวก หกเป็นสิบสองบวกหนึ่งเป็นสาม สาม สี่ ห้า สาม สี่ ห้า ออกที่แปด หก สาม มาบน ก็คือเลขสามนะเพื่อน รู้สึกว่าช่วงนี้เขาจะสลับเดินเลยนะเพื่อนๆสำหรับชุดนี้เป็นเด่นของเรา มาดูงวดต่อไปของเรา ก็ เก้าบวกหนึ่ง เป็นศูนย์ก็เป็นศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง สอง มาทั้งหนึ่งมาทั้งศูนย์มาทั้งสองเลยชุดนี้มันออกสอง ศูนย์ เก้า มามาบน ห้า หนึ่งล่างอันนี้มาสามตัว <coughs> มาดูงวดต่อไปของเรา ก็คือ เจ็ดบวกสามได้ศูนย์บวกหนึ่งก็ได้เท่ากับหนึ่ง ก็เดินไปเลยครับ หนึ่ง สอง อ๋อติดอะไรนี่ สามมาออกอยู่ที่ ไอ้เจ็ด เจ็ด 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 เก้า สอง สามก็มาเข้าอยู่ที่สองและสามล่างนะเพื่อนชุดนี้ สอง สาม มาดู งวดต่อไปของเรา ก็คือ แปดบวกศูนย์ได้ศูนย์บวกหนึ่งก็เป็นเก้าก็เป็นเก้า ศูนย์ หนึ่งนะ เก้า ศูนย์ หนึ่ง มาออกอยู่ที่ศูนย์บนหนึ่งล่าง ก็คือ ศูนย์ บน หนึ่งล่าง วันนี้ก็เดินเข้ามา เดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าจะเข้าแบบไหนกัน อันนี้ ห้าบวกห้าเป็นศูนย์บวกหนึ่ง ได้เท่ากับหนึ่งนะเพื่อนๆได้เท่ากับหนึ่ง สอง สาม ก็มาเข้าอยู่ที่เลขสามบน ชุดนี้ ออกที่สาม เจ็ด เจ็ดนะ อันนี้ แปด บวก สี่ได้สองบวกหนึ่งเป็นสามก็เป็นสาม สี่ ห้านะ สาม สี่ ห้า ก็ สี่และห้ามาล่างนะเพื่อนๆชุดนี้ สี่และห้ามาล่างส่วนเลข ไอ เออมาแค่สี่ สี่ก็มาบนด้วยสี่มาบน มาบนมาล่าง มาดูงวดของเราที่จะเราจะใช้ใน ปัจจุบันสถิติก็เดินมาดีนะเพื่อนยาวเดินยาวมาทั้งบนทั้งล่างเดี๋ยวมาดูนี้ อันนี้เข้าบนนะ บน อันนี้ เข้าล่าง เอาเป็นล่างดีกว่าเนาะ บนล่าง บนล่างนี่แหละอันนี้ล่าง บน อันนี้ล่าง อันนี้บน เอ้ยอันนี้ล่าง อันนี้บนดิ อันนี้ล่าง หกอันนี้บน นี่บนล่าง โอ้ตัวเลขมันก็ดูยากเพื่อนๆเพราะว่ามันมาทั้งบนทั้งล่างเลย มันก็เยอะมามาดูงวดนี้กันเลยดีกว่าเอาไปพิจารณาเปรียบเทียบกับชุดตัวเด่นของเรากันเอาเพราะว่าเราจะมาไล่งี้มันก็ไม่เหมือนกับชุด ไอ้ต่างๆของเรา ก็คือตำแหน่งก็อย่างที่รู้กันก็คือ แปด บวกหนึ่ง ก็เป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์วันนี้จะเด่นอยู่ที่ศูนย์ หนึ่ง สอง ไม่รู้ว่าตัวไหนจะขึ้นบนตัวไหนจะลงล่างหรือเขาจะมาทั้งบนทั้งล่างสำหรับชุดนี้ที่ติดหนึ่ง สองส่วนมาก ชุดแนวทางของเรานะเพื่อนๆเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูนะศูนย์ หนึ่ง สองนะสำหรับไอ้งวดนี้ แล้วก็ไอ้ถ้าเกิดว่าเราจะไล่ให้ครบไปเลยนะก็ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ศูนย์ หนึ่ง สอง สามนั้น เราก็มาติดบนอยู่นะเพื่อนๆศูนย์ หนึ่ง สอง สามเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูนี่ก่อน ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ก็ ศูนย์ หนึ่ง สอง สามมันก็มาติดอยู่ถ้าเกิดว่าจะมาพูดถึงตัวเด่น ตัวเด่นชนของเราอีกกันจริงๆสำหรับชุดนี้ก็ เลขสอง มาชนกัน เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไล่ดูแป๊บหนึ่งก่อนเพื่อน อันนี้อันนี้ไม่ชนกัน มาที่สาม สาม เจ็ด เจ็ด อันนี้ไม่ชนกันก็มาที่เก้า สี่ เก้า สี่อันนี้ ไม่ไม่ชนมานี่ อันนี้ชนกัน ก็มาที่เลขหนึ่ง อันนี้ไม่ชนกัน ก็มาที่ เก้า โอ้นี่แยกกันมา ไม่ได้เพื่อนๆ เราจะมาจับคู่วินไม่ได้เลยนะนี่ ถึงแม้จะไม่ชนกันแต่ที่สำคัญเขาชนกันผมคิดว่าน่าจะมานะเพราะว่าดูจากการชนของเขาเขาชน เขาชนแล้วเขามาอยู่เพื่อนๆเอาเป็นว่า สองชุดนี้ถือว่าผมให้สองชุดนี้เป็นตัวเด่นไป อีกชุดหนึ่ง แล้วมันมีชุดต่างๆของเราด้วยดิ ชุดต่างๆของเราชุดที่ติดสองนะเพื่อนเดี๋ยวผมดูก่อน อันนี้ก็มาที่สอง สามอยู่นะชุดนี้ มาที่สองและสาม เดี๋ยวแป๊บนึง อันนี้ล่ะ อันนี้เด่นที่เลขแปด อันนี้ก็สองและสามก็ยังมาชนอยู่เด่นอยู่ที่สองอีก ผมว่ายังไงยังไง อันนี้ก็สองและสาม ผมคิดว่าสองและสามเนี่ยแต่เราฟันไปที่ เด่นเด่นที่เลขสามอยู่แล้วนะเพื่อนๆ แล้วก็มาดูสูตรต่างๆเมื่อกี้นี้ เราให้เด่นไปที่สอง สามมันก็แต่เราเน้นไปที่เลขสามนะเพื่อนๆยังไงยังไง ตัวที่ติดสองก็อย่าประมาทนะเพื่อนๆเพราะว่ามันจะมีชุดเข้าแต้มของเราอยู่ ก็คือ สอง เก้า สอง ศูนย์ ชุดสองชุดนี้แหละเพื่อนๆอ่ะยังไงยังไงเราจะมาคัดเน้นกันอีกทีหนึ่งก็แล้วกันคลิปนี้ก็ใช้เวลาไปมากพอสมควรแล้วก็เอาชุดตัวเด่นมาให้กับเพื่อนๆมาฝากกันทั้งสองสูตรสามสูตรของเรากันสองสูตร ก็คือเด่นบนแบบสองตัวก็คือชุดนี้สถิติก็เดินมาดีนะครับมาเด่นอยู่ที่สอง สาม แล้วก็อีกสูตรหนึ่งของเราก็มาได้อยู่ที่ศูนย์ หนึ่ง สองอันนี้จะเป็นเด่นแบบบนล่างนะเพื่อน ศูนย์ หนึ่ง สอง งวดที่แล้วเขามา บนมาบน อันนี้บน บนบนบน วันนี้เขาจะลงล่างหรือจะมาบนว่า น่าจะมาบนอีกสักงวดนั่นเพื่อนเพราะว่าสองมันติดเด่นที่บนอยู่อ่ะยังไงไงก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวพบเจอกันในคลิปหน้าส่วนคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ